แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมีการอุ่นเครื่องถือว่าเป็นนัดแรกนะครับ ที่เจอกับออสเตรเลีย จะอุ่นเครื่องกันสองนัดนะครับ
ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบหก มาในชุดสีดำล้วนนะครับ อ่าครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ครับ เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ประเทศออสเตรเลีย
หลายคนก็ไม่ได้มีชื่อในการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับ เหมือนจะ มีการ ปรับทัพหลายคนเลยครับ
ครับ อ่าครับจังหวะยิงไกลของสาวไทยโอ้โหปัดปลายมือออกไปได้ครับดารี่เบิร์ดมอร์ครับผู้รักษาประตูของออสเตรเลีย
โอ้โหนี่ โอกาสเน้นๆเนี่ยเป็นของไทยนะครับช่วงสิบนาทีแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
ไทยย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับสุรชา เปลี่ยนแกเลยครับมาขึ้นทางขวา ไหลตามช่องตรงนี้พลิกมาได้ภัทรวีไหลต่อมาครับอัญชิฐา มาขึ้นทางพราวนภาโยกตัดในพราวนภาเหลี่ยมเท้าขวาใส่เต็มๆโอ้โหปัดไม่ออกก็หนึ่งต่อศูนย์ไปเลยครับ โอ้ลูกยิงไกลของพราวนภาวิเศษชาติครับ ตรงตาข่ายครับสาวไทยขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ เอาไปพลาดเองครับออสเตรเลียเราขโมยมาได้นะครับภัทรมนหน้ากรอบเขตโทษลองยิงไกลตรงนี้โอ้โหกระโดดชกเลยครับ แม่บอลเหมือนไม่มีน้ำหนักนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเขาก็ไม่ประมาทครับชกออกหลังไปลุกขึ้นมาแล้วนะครับหมายเลขสิบสองภัทรวี อ่าครับออสเตรเลียเขาลุยขึ้นมา เปิดมาตรงนี้เขาเก็บได้ง้างยิงฉลับ เข้าซองผู้รักษาประตูครับลูกยิงของคาวาเนสรวมไปถึงหมายเลขสิบสองภัทรวี ภัทรวีข้ามอัญชิฐาอ่าครับนี่ครับยิงลูกนี้แม่น้ำหนักมันเบาไปหน่อยครับเข้าซองเบิร์ดมอร์ อาทิตยาโยนใส่เลยตรงนี้จะอาศัยความเร็วของมนทิดาแต่ว่า เขาสกัดมาได้เข้าทางมนทิดา มนทิดาตวัดหักกลับมาข้างในภัทรมนโอ้โหยิงเอาแล้วกระชอกแล้วกระชอกก็โดนสิครับสองประตูต่อศูนย์ไปเลยครับกวินธิดากี่คุณทศครับ
โอ้โหนี่ฉกฉวยจากความผิดพลาดของเบิร์ชมอร์นะครับตามเข้ามาซ้ำของกวินธิดาครับจังหวะแรกที่ยิงเป็นภัทรมนนะครับ ครึ่งแรกต้องบอกว่าผลงานของผู้เล่นชุดนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับออสเตรเลียโดยเฉพาะเกมรุกที่ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับไทยเลยครับ
นะครับบอลหน้ากรอบเขตโทษของเขาอ้าวเสาสกัดไม่ดีเอ็กยิงเน้นๆโอ้โห super save แม่พิมรพัฒน์ครับ โอ้แม้ว่าจะมีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินมาว่าล้ำหน้าเลยครับแต่ว่าได้เห็นช็อตเซฟสวยๆแล้วครับ อ่าครับแต่ว่าเขาเล่นสั้นคืนกลับมาใหม่ได้เปิดตรงนี้ เรามงสกัดได้ แต่ว่ามีธงล้ำหน้าครับ บอลของออสเตรเลีย เขาต้องแก้ไขครับตวัดกวาดเข้ามาจังหวะเบียดตรงกลางสนามไทยตัดได้อาครับเปิดขึ้นมาให้กับภัทรวี ไม่ล้ำหน้าภัทรวีจี้เข้าใส่ครับสับหลอกหนึ่งทีตัดเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายหาช่องยิงไม่เจอไหลออกมาตรงนี้กระชากได้แล้วยิงโอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกไปครับ
โอ้นี่เอี้ยวสุดๆแล้วครับภัทรวีแต่ว่าบอลมันเลี้ยวไม่ทันนะครับ
อาริสา ตัดสินใจจ่ายมาตรงนี้อาครับเก็บได้ภัทรมนเข้ามาข้างใน แล้วยกต่อหลุดมาด้วยครับไปแล้วครับมนทิดามนทิดาตวัดเปิดมาโดนสกัดไว้ยังเป็นบอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งของไทยอาครับทุ่มเข้ามาข้างใน ภัทรวีโดนอัดล้มลงไปแต่ว่าชิงจังหวะมาครับภัทรมนได้ยิงไกลบอลโด่งๆโอ้โหต้องปัดข้ามคานออกไปครับเบิร์ดมอร์
โอ้วันนี้นี่เบิร์ชมอร์ต้องเซฟแบบนี้สามครั้งแล้วนะครับ
ยกมือให้สัญญาณเพื่อนแล้วครับ เปิดโด่งๆเข้ามาเลยครับตรงนี้ออสเตรเลียสกัดไม่ดีเขาชิงมงได้หน้ากรอบเขตโทษยิงสวนกลับไปใหม่ครับแม่ไม่เข้ากรอบครับอาทิตยาหนูทอง กาบิล่าวางมาตรงนี้สาวไทยดักได้อาครับมนทิดาอีกครั้งหนึ่งเข้ามาข้างใน แล้วเปิดไม่ดีภัทรวียังเป็นของไทยได้ตวัดมาใหม่ครับโอฟเรลออกมาด้านข้างทาแลนเบิ้ลขึ้นมาใหม่หน้ากรอบเขตโทษออสเตรเลียเก็บได้ครับ ยังหาจังหวะยิงไม่ได้นะครับ ออกมาที่ทาแลน บอกบอมเข้าใส่ดีกว่าครับเปิดมาตรงนี้เอาครับเราสกัดพลาดออสเตรเลียล็อกมาหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกหลังไปครับ
แต่ confirm ว่าเป็นมนทิดานะครับเดินอยู่ด้านหลังประตูแน่ๆแล้วแล้วไหลมาตรงนี้ออสเตรเลียพยายามลุยในกรอบเขตโทษโอ้โหมีชนลงไปล้มเลยครับแล้วเคลียร์ลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับไทยแล้วเลยครับ ไทย โยนขึ้นมาไม่ดีเอาแล้วไปตัดมาได้ ลากหนีมาเลยครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษโอ้โหออกมาตัดได้ก่อนครับ
ครับบอลวางยาวมาของไทยครับวริษฐาแต่ว่ายังติดออสเตรเลีย เราวิ่งบีบไปถึงกรอบเขตโทษของเขาเลยครับแล้วดูจะตัดได้ครับเอาครับเราถึงก่อน บอลตรงนี้ของไทยกวินธิดาเปิดมาโดนเคลียร์สกัดออกไปได้ครับ บอลลอยอยู่กลางสนามครับออสเตรเลียชิงบงได้ แล้วเขาพลิกมาครับอาครับพามาเองจ่ายตรงนี้ หลุดมาแล้วครับออสเตรเลียฮอลลี่ล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าขวาฮอลลี่แต่งหาช่องยิงติดบล็อกครับโอ้ทำได้เยี่ยมครับวริษฐาเป็นบอลสวนกลับของไทยครับอาครับวางขึ้นมา อืมโดนจับล้ำหน้าไปครับกวินธิดา
ไทยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในการวิ่งแบบไม่มีบอลเนี่ยหลายๆครั้งบีบออสเตรเลียจนจนมุมเลยครับ โอ้โหนี่โยกหลบมาสวยครับ เอ้าแล้วจ่ายไม่ดี
พาบอลขึ้นมาครับออสเตรเลีย ตรงนี้โอ้ยเร็วเหลือเกินครับควบมาแล้วครับในกรอบเขตโทษแล้วตัดสินใจยิงแต่เบาครับแม่จังหวะมาของแอนนิก้า รอผู้ตัดสินเป่าจบเกมอย่างเดียวครับตอนนี้ ไหลออกมาวริษฐาเอาบอลลงสวยวริษฐาหลบมาได้วริษฐาไหลต่ออีกทีหนึ่งอ่าครับณัฐธิดาได้ครอสตรงนี้ติดครับ ผู้ตัดสินยังให้โอกาสออสเตรเลียอยู่ตัดบอลได้แต่ออสเตรเลียเลี้ยงมาเข้าทางผู้เล่นทีมชาติไทย ภัทรมนไหลบอลสั้นมาเติมมาแล้วขอยิงซะหน่อยครับจะจบเกมอยู่แล้วแม่ไม่เข้ากรอบ
ลองใส่ด้วยซ้ายเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีด หมดเวลานะครับทีมชาติออสเตรเลียครับแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ โดยที่ในเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยได้สองประตูในครึ่งแรกนะครับจากพราวนภาวิเศษชาติและกวินธิดากิขุนทศนะครับ สองศูนย์ ในวันนี้ครับกับรูปเกมที่ต้องบอกว่าดูดีกว่าออสเตรเลียด้วยนะครับ
ครับก็วันนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับโดยเฉพาะความขยันในการเพรสซิ่งของทีมชาติไทยครับ เล่น มีทรงเลยครับดูดีมีอนาคตครับแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่นะครับคู่นี้จะอุ่นเครื่องกันอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบแปด นี้เลยครับเวลาเที่ยงตรงบ้านเราครับติดตามรับชมกันถ่ายทอดสดกันได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดแล้วนะครับ คุณสรัญยูนรากุลรัศมีและผมธนทรลือสิริต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ